โอเคนะผมก็สวัสดีทุกคนด้วยละกันนะครับในวันนี้ก็จะมาแจกตัวรัน Delta ใน Android กันอีกแล้วนั่นเองนะครับในช่วงนี้ก็อัปเดตมาค่อนข้างถี่นั่นเองนะครับผมตอนนี้ก็เป็นเวอร์ชัน สองจุดเจ็ดศูนย์สี่ แล้วนั่นเองนะครับทุกคนสำหรับใครนะผมที่ใช้เป็นเวอร์ชันเก่าอยู่นะครับหรือเป็นเวอร์ชัน สองจุดเจ็ดศูนย์สาม เนี่ยผมก็แนะนำอยู่ในทุกคลิปนะครับผมแนะนำให้ทุกผู้ชมลบออกไปได้เลยนั่นเองนะครับกดถังขยะลบออกไปแบบนี้ได้เลยนั่นเองนะครับจากนั้นนะครับผมก็ให้ท่านผู้ชมเข้าไปที่คอมเมนต์ปักหมุดในคลิปของผมนั่นเองนะครับให้ท่านผู้ชมกดไปที่ความคิดเห็นนะฮะแล้วก็กดอ่านเพิ่มเติมนะครับเลื่อนลงมาด้านล่างก็จะมีเป็นตัวรัน Delta X อยู่นะครับผมก็กดลิงก์เข้าไปได้เลยนะครับซึ่งมันก็จะเด้งเข้ามาที่หน้าเว็บแบบนี้นะครับผมให้ท่านผู้ชมทำการกดปุ่มสีแดงได้เลยนะครับก็คือกดไลค์แล้วก็คอมเมนต์ในวิดีโอนั่นเองนะครับให้ท่านผู้ชมนะผมกดไลค์นะฮะแล้วก็คอมเมนต์อะไรก็ได้ได้เลยนั่นเองนะครับผมเมื่อท่านผู้ชมทำอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็กลับเข้าไปที่หน้า Google Chrome เหมือนเดิมนั่นเองนะครับผมแล้วมันก็จะเป็นสีเขียวแบบนี้นะครับแล้วก็กดปุ่มสีเขียวไปได้เลยนะครับถ้ามีโฆษณาก็ปิดไปนะครับผมนี่นะก็จะเด้งมาเป็นหน้าเว็บสีส้มแล้วนั่นเองนะทุกคนก็กดไปที่ get link ได้เลยนะครับแล้วก็กดไปที่ Watch Ad นะครับผมที่มันเขียนว่าฟรีนั่นเองนะครับกดปุ่มสีส้มเข้าไปได้เลยนะครับจากนั้นนะครับเราก็กดดูโฆษณานะครับผมแล้วก็กดปิดออกไปได้เลยนะครับทุกคนรอตรงนี้นะครับผมมันหมุนสักครู่หนึ่งนั่นเองนะครับโอเคนะครับหลังจากที่รอมันหมุนไปสักครู่หนึ่งแล้วเนี่ยนะครับมันก็จะเป็นปุ่มสีดำแบบนี้นะครับก็กดเข้าไปที่ปุ่มสีดำได้เลยนะครับผมแล้วก็กดไปที่ Open ปุ่มสีส้มนั่นเองนะครับซึ่งก็จะเด้งเข้ามาที่หน้าเว็บของผมแล้วนะครับมันก็จะมีให้เรากดโฆษณานะฮะเราก็กดโฆษณาไปนะครับแล้วก็กดปิดแท็บออกไปนะครับโฆษณามันก็จะหายไปแบบนี้นะครับหลังจากนั้นเราก็เลื่อนลงมาด้านล่างนะครับผมก็จะมีช่องทางสำหรับการดาวน์โหลดตัวรัน Delta อยู่ สอง ช่องทางนะก็คือลิงก์หลักแล้วก็ลิงก์สำรองนั่นเองนะครับหากท่านผู้ชมโหลดลิงก์หลักไม่ได้ก็กดโหลดลิงก์สำรองนั่นเองนะครับผมซึ่งผมก็จะกดลิงก์หลักละกันนะครับก็กดเข้าไปปุ๊บนะครับมันก็จะทำการดาวน์โหลดให้เราอัตโนมัติแบบนี้เลยนะครับผมก็กดดาวน์โหลด anyway ไปนะครับแล้วก็กดดู detail นะครับผมนี่นะรอมันดาวน์โหลดสักครู่หนึ่งนะครับใช้เวลาไม่นานนั่นเองนะทุกคนนี่ครับผมดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะเราก็กดเข้าไปที่ไฟล์ได้เลยนะครับแล้วก็กดติดตั้งนะครับกดเปิดเข้าไปได้เลยนะครับผมซึ่งมันก็จะมีถามนะว่าเราต้องการอนุญาตการเข้าถึงไฟล์ไหมนะครับอันนี้ก็กดติ๊กไปนะครับแล้วก็กดย้อนกลับมานะครับผมจากนั้นก็เข้าสู่ระบบอะไรให้เรียบร้อยนะครับแล้วลองเข้า map ใดแบบหนึ่งดูได้เลยนั่นเองนะครับผมอ่าโอเคนะครับในตอนนี้นะครับผมก็ลองเข้า map มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับทางตัวรันเนี่ยนะฮะก็จะขึ้นตามปกติแบบนี้เลยนั่นเองนะครับผมสำหรับใครนะครับผมที่เข้าตัวรันครั้งแรกนะมันอาจจะต้องหาคีย์ก่อนนั่นเองนะครับซึ่งท่านผู้ชมก็ไปหาคีย์อะไรให้เรียบร้อยนะครับผมถึงจะสามารถใช้งานตัวรันได้นั่นเองนะครับนี่นะก็นำสคริปต์นะครับผมมาวางในตรงนี้นะครับแล้วก็กด execute run ได้เลยนั่นเองนะทุกคนสำหรับใครที่ไม่รู้วิธีการหาคีย์นะครับก็สามารถไปดูในตรงคอมเมนต์ปักหมุดได้นั่นเองนะครับเดี๋ยวผมจะแปะคลิปไว้ให้นั่นเองนะครับทุกคนสำหรับคลิปนี้นะผมก็มาสั้นๆประมาณนี้ละกันนะท่านผู้ชมก็ลองไปดาวน์โหลดกันดูนะครับผมแนะนำให้ท่านผู้ชมโหลดเป็นตัวใหม่ดีกว่านั่นเองนะครับสำหรับคลิปนี้นะผมจะเป็นประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมขอตัวลาไปก่อนก็ฝากท่านผู้ชมกดไลค์กดติดตามให้กันด้วยละกันนะครับสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับผมเจอกันครับ